มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราไป ขูดหอยหน้าทะเลกัน เก็บตะกร้าเลย มันสดกัดยาก มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราไป ขูดหอยหน้าทะเลกันแน่ ขูดทรายหาหอยกันแน่อุปกรณ์ครบแล้ว อันนี้ขูดอันนี้เก็บ <laughs> เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วแต่ไม่รู้จะได้หอยอะไรนะไปทุกคนไป ชิวๆกันวันนี้ไป นี่ตากล้องแพนไปครับนี่ วันนี้น้ำทะเลลงเยอะมากเพื่อนๆนู่น นักท่องเที่ยวเดินออกมาเล่นกัน โอเค ก็ ใครที่อยากมาเที่ยวชายหาดชะอำก็เชิญนะครับช่วงนี้บรรยากาศดีครับเพราะว่ามันเป็นช่วงอ่าปลายหน้าฝนแล้ว ก็บรรยากาศดีครับฝนไม่ได้แบบตกแล้วพายุไม่เข้าแล้ว เชิญชวนนะครับ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยววันนี้เราไปหาหอยกัน เอาตรงไหนดี มาทุกคน ผมว่าน่าจะหาแถวๆนี้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องมันต้องเริ่มยังไงอะ <laughs> นี่มานี่เอาตรงนี้เลยนี่ เนี่ย พอดีมันมีเปลือกหอยอยู่เนี่ย เอามันตรงนี้แหละมา ไปดูซิว่าจะได้หอยอะไรหรือเปล่า <laughs> อุ้ยทุกคนมาดูดิเนี่ย เฮ้ยเจอเว้ยนี่นี่ เฮ้ย หอยตลับ มันเจอง่ายจังเลยเนี่ย ใครเอามาฝังไว้บ่เนี่ย <laughs> ดูดิ เฮ้ย <laughs> มาดูสมจริงไหมเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน อย่าไปซีเรียสนะทุกคน ดูเพื่อความบันเทิง เนี่ย เต็มตะกร้าเลยโอ้โหเจอง่ายเจอได้ มีอีกไหมมีอีกไหม ถ้าให้ผมเดาแล้วทุกคน น่าจะมีประมาณสามสิบสามตัว <laughs> โอ้โหสุดยอด รู้แม้กระทั่งจำนวนตัว เนี่ย เต็มตะกร้าเลย เป็นไง สุดยอดไหม ทะเลเราอุดมสมบูรณ์ไหม <laughs> เจอง่ายเจอได้ <laughs> ไปไม่รอช้า เอาไปย่างกินกัน นี่ทุกคนนี่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ น่ากินไหมนี่แล้วก็น้ำจิ้มไปครับเดี๋ยวไปหานั่งกินหน้าทะเลกันมาตามมา วันนี้ก็บรรยากาศดี อยากให้เห็นว่าหน้าทะเลชะอำเราสวยแค่ไหนมา ตามมา นี่ทุกคน ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อกี้ลงไปเยอะกว่านี้อีกนะโอ้โหหลายร้อยเมตรเลยแต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว มา เพื่อการไม่เสียเวลา หาที่นั่งกินกันแต่แถวนี้ละมา โอเคนี่มา นี่แหละ เอามันตรงนี้แหละ ของทะเลก็ต้องกินหน้าทะเลแน่ มีทั้งหมดสองจานแน่ โอเค แน่ มากินกัน แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดทางร้านเรานี่ น่ากินไหม <laughs> โอเค จัดเลยมา ความรู้สึกแรกเพื่อนๆ หอยมันสดอะนะมันจะหวานมาก โคตรอร่อยอ่ะ เนี่ย แล้วยิ่งได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะยิ่งอร่อยจริงๆเพื่อนๆมันเป็นของที่แบบ อาหารทะเลขาดไม่ได้จริงๆนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ อร่อยมากอร่อยมาก ก็ นี่ก็เป็นหอยที่เราไปหามาได้เมื่อกี้นะ <laughs> หน้าทะเล หาแบบอย่างง่ายอ่ะ <laughs> โอเค ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆ อย่าไปซีเรียส มาต่อเลยมา แน่ อืม แต่ก่อนจะกิน อ่าจริงๆแล้วหอยตลับ มันทำเมนูอื่นได้อีกนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นผัดชาผัดพริกเผาอร่อยมากผัดชาก็อร่อยผมชอบกิน เดี๋ยววันหลังเราจะทำให้ดู ทำเมนูนั้นให้ดูนะครับว่ามันน่ากินแค่ไหนแต่ส่วนตัวผมกินบ่อยผมชอบ อ่าถ้าจะพูดว่ามันเหมือนหอยอะไรมันจะเหมือนหอยลายนะตากล้องนะ แต่ว่า ตัวมันจะ ใหญ่กว่าหอยลาย แล้วก็ ที่สำคัญนะราคาถูกกว่ากันเยอะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยหอยตลับโลหลักสิบเองเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าคุณภาพสุดยอด ไหนๆก็พูดแล้วจัดไป อร่อยมาก อร่อยจริงๆก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับเพื่อน ย่างหอยมากินกันชิวๆจริงๆแล้วผมอยากจะทำคอนเทนต์ที่มัน มันใหญ่กว่านี้นะเพื่อนแบบว่า ออกไปหาปลาหาปูจริงๆอะนะแต่ว่า ด้วยคุณภาพ ช่องของเราตอนนี้มันยังแบบมันยังไม่โตนะ <laughs> มันยังไม่มีอ่าทุนทรัพย์มากพอที่จะแบบมีทีมงานเยอะกว่านี้หรือว่ากล้องเยอะกว่านี้นะเพื่อน เนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีแบบมากพอแล้วผมก็จะนี่นี่เพื่อนๆดูนี่ตากล้องแพนไป เห็นไหม เพื่อนๆเห็นเรือลำนั้นไหมนู่นนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเรือเปล่านะ ผมก็ จะไปออกให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าวิธีชาวประมงเขาเป็นยังไงแล้วก็จับปูจับกุ้งจริงๆเขาจับกันยังไง อยากทำให้ดูมากแต่ว่าอย่างที่บอก <laughs> ศักยภาพเรายังไม่ถึงยังไงก็ เพื่อนๆสนับสนุนเราได้นะโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม มันก็จะแบบทำให้แบบช่องโตขึ้นนะเราก็จะได้ทำคอนเทนต์ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นนี่ ตัวนี้นานแล้ว กินเลย อือหือ มันสดกัดยาก โอเคครับเพื่อนๆนี่วันนี้ กินหอยหน้าทะเล หอยตลับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบแนวคอนเทนต์อาหารทะเลหรือหาอาหารหน้าทะเลก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ฝาก support เราด้วย วันนี้ก็ขอตัวก่อนนี่ กินหอยก่อน นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ